ถ้าลูกของคุณใช้เงินเก่ง อยากให้เขาบริหารเงินดีขึ้น ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ให้ความรู้เรื่องการเงินกับเขานะคะ ให้เขารู้ว่าการออมเงินเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนนะคะ ให้เขาจัดการการเงินให้เป็นค่ะ ข้อสองค่ะ สร้างงบประมาณร่วมกันค่ะ กำหนดขีดจำกัดว่าต้องใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะคะ ให้รู้ว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่ เงินออกไปเท่าไหร่ค่ะ ข้อสามค่ะ ให้เขาได้รับเงินค่าขนมเป็นประจำนะคะ ฝึกให้เขาจัดการบริหารการเงินในระยะสั้น อาจจะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนก็ได้ค่ะ ข้อสี่ค่ะ ฝึกให้เขาออมเงินเพื่อซื้อของที่อยากได้ เมื่อเขาทำสำเร็จนะคะ ให้คุณให้รางวัลกับเขาค่ะ ข้อห้าค่ะ สอนให้เขารู้ว่าเมื่อเขาใช้เงินเกินตัวนะคะ มันจะนำไปสู่ปัญหาทางด้านการเงินเป็นหนี้สินได้ค่ะ ข้อหกนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆค่ะ ข้อเจ็ด ข้อสุดท้ายค่ะ ให้เขาเลือกการใช้เงินค่ะ ว่าเขาจะใช้กับสิ่งใดนะคะ ถ้าเขาต้องการซื้อหลายอย่าง ให้เขาเลือกค่ะ ว่าเขาควรจะซื้ออะไรนะคะ ให้เขาตัดสินใจอย่างรอบคอบค่ะ